ในเรื่องของการคืนเงินอะไรกันอย่างเงี้ย
ค่ะ ในส่วนของ อ้อมกับคุณปูใช่ไหมคะอันนี้
ในส่วนของพี่ลูกหมี
ในส่วนของพี่ลูกหมีเรื่องการคืนเงินอ่ะเมื่อวานตอนที่ขึ้นศาลคดีหมิ่นประมาทอ่ะศาลท่านก็น่ารักมากๆท่านก็เริ่มไกล่เกลี่ยก่อนท่านก็ถามว่าใครจะพูดก่อนคุณปูมัณฑนาเขาก็บอกว่าให้ทางฝั่งลูกหมีอ่ะพูดก่อนลูกหมีก็บอก ศาลเลยค่ะว่าลูกหมีต้องการเงินคืน2 ล้านเท่านั้นค่ะถ้าได้เงินคืน2 ล้านลูกหมีถอน6คดีของลูกหมีหมดเลยค่ะศาลบอกว่าดีมากเลยมีกรอบแล้วศาลก็หันไปถามฝ่ายคุณปูมัณฑนาหิมะทองคำคุณปูก็พูดเรื่องอื่นพูดเรื่องตัวเองเสียหายพูดเรื่องตัวเองไม่มีงาน ศาลก็บอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งตั้งสติฟังก่อนอะไรเงี้ยให้มันพูดอยู่ในกรอบสุดท้ายเขาก็ไม่ชำระไม่ไกล่เกลี่ยศาลก็เลยบอกว่าสุดท้าย คุณปูจะต้องการไปต่อใช่ไหมต้องการดำเนินคดีต่อสู้ต่อใช่ไหมเขาก็ตอบใช่คุณปูก็ขึ้นไปสาบานตน
เห็นว่าคืออันนี้คือได้ยินข้อมูลมานะคะว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีในเรื่องของการฟ้องร้องมาถ้าเกิดสมมติว่าทางนู้นน่ะไม่ยอมจบเราจะมีการฟ้องร้องแบบนี้ไปเรื่อยๆด้วยไหมคะ
ค่ะ มันต้องมีฟ้องร้องต่อกันไปเรื่อยๆค่ะมันก็เหมือนคนสู้กัน คนละหมัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปต่อเรื่อยๆจนศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาก็คือใครอยากฟ้องก็ฟ้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องสู้กันต่อไป
หลายคนถามว่าแล้วจุดสิ้นสุดเราจะถึงเมื่อไหร่
จุดสิ้นสุด ในศาลชั้นต้นของลูกหมีวิเคราะห์ไว้จุดสิ้นสุดอยู่ที่ปี 70 ค่ะ
ค่ะ
ปี 70 ในศาลชั้นต้นนะคะแต่ถ้าเป็นเขาสู้ต่ออุทธรณ์มันก็ต่อไปต่อเรื่อยๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์ ฟ้องร้องกันเกิดขึ้นมันจะต้องก็ต้องสู้ไปถึงให้สุดทางอะค่ะใช่เพราะเป้าหมายของลูกหมีอย่างเดียวคือต้องการเงินคืนเงินมันไม่ได้เยอะมากนะคะ2 ล้านสำหรับคนเศรษฐีอย่างที่คุณปูเคยพูดว่าตัวเองมีทรัพย์สินมากมายนะคะแต่สำหรับเราสิมันเยอะมากเพราะเราเป็นคนทำมาหากินเราสอนเดินแบบเราสอนบุคลิกภาพเราไลฟ์สดขายของเราเป็นเงินเก็บของเราอ่ะ มันค่อนข้างแตกต่างกันและสิ่งที่ลูกหมีทำมาตั้งแต่ต้นลูกหมีทำเพื่อ เป็นตัวอย่างกับสังคมไทยระมัดระวังคนที่ สร้างภาพ มีคนขับรถร่ำรวยบ้านใหญ่โตภาพลักษณ์ดีพูดจาดีนั่นแหละค่ะพวกนี้ก็คือหลอกลวงและยุคนี้ก็เห็นแล้วว่าคนหลอกลวงเพื่อให้ชีวิตตัวเองดูดีแต่ไปหลอกเอาเงินคนอื่นเอาเงินเพื่อนเอาเงินคนอื่นมาร่วมลงทุนอย่างเงี้ยสุดท้ายก็คือเป็นคนโกหกเพื่อตัวเองทั้งนั้นระวังนะคะระวัง
คิดว่าผลของการตัดสินคดีในวันนี้เนี่ยน่าจะมีส่วนดีเกี่ยวกับคดีของตัวเองบ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้คดีของอ้อมที่ตัดสินนะคะก็ปูมัณฑนาติดคุก2 ปีนะคะเป็นลูกหมีก็เชื่อว่าเป็นผลดีกับคดีลูกหมีแล้วก็คดีอื่นๆเพราะลักษณะ การชักชวนลักษณะของการร่วมลงทุนลักษณะของการโอนเงินต่างๆมันเป็นลักษณะของวิธีการเดียวกันค่ะและก็ที่สำคัญลูกหมีพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่าคุณปูมัณฑนาไม่เคยยืมเงินลูกหมี ไม่เคยพูดจากปากเขาว่ายืมเงินลูกหมีคุณปูมัณฑนาไม่เคยบอกว่าขอกู้เงิน ที่ผ่านมาที่รู้จักคุณปูมัณฑนามาเพิ่งรู้จักแล้วมาลงทุนนะคะลูกหมีไม่ได้เป็นเพื่อนเขามาก่อนเขามาชวนลงทุนทำธุรกิจกระเป๋าและลูกหมีก็อยากจะเตือนภัยทุกๆคนเลยว่าจะลงทุนกับใครให้มีหลักฐานในแชทไลน์ตั้งแต่ต้นเก็บหลักฐานพวกนี้ไว้สามารถใช้ในชั้นศาลได้ดีมากๆเลยค่ะ happy มาก happy มากก็สู้มาเพื่อนี่ขนาดคดีอ้อมนะคะก็ happy ลูกหมีเชื่อว่าไม่มีใครใหญ่เกินกรรมแล้วก็ คนโกหกก็คือผิดศีลก็คิดว่าไม่มีทางเจริญ
เราไม่เคยที่เป็นแบบไปว่าหรือว่าไปอะไรเขา
เอาจริงๆเลยเวลาลูกหมีลง
อา
Facebook อะลูกหมีไม่ใช้คำหยาบใดๆทั้งสิ้นนะคะหนึ่งเราเป็นครูเราไม่ได้อยากทำตัวอย่างให้ไม่ดี
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถามว่ามีสุภาษิตคำพังเพยเตือนภัยสังคมลูกหมีทำอยู่แล้วเพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นเหมือนสิ่งอะไรที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นลูกหมีก็จะทำคือลูกหมีก็อาจจะมีพลาดบ้างแต่สิ่งที่โดยรวมเลยคือเจตนาคือลูกหมีอยาก ให้สังคมเนี่ย เขาเรียกว่ารับรู้ยิ่งเราเป็นบุคคลสาธารณะทั้งฝ่ายตัวลูกหมีเองฝ่ายโจทก์หรือจำเลยคือมันต้องอัปเดตข่าวอยู่แล้วเพราะมันเป็นข่าวมาตั้งแต่ต้นที่จะไม่ให้โพสต์อะไรเลยไม่ให้ออกข่าวอะไรเลยมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วคนเราทำอะไรผิดอ่ะมันต้องมองตั้งแต่ต้นเลยว่าคุณเอาเงินเข้าไปแค่นั้นเองแล้วถ้าคุณอยากฟ้องเอาเงินมาคืนก่อนสิแต่ถ้ามาบอกว่าโอ๊ยติดเงินยอดเงินไม่เท่ากันมันตลกอ่ะมันตลกอ่ะติดเงินก็ใช้สิ ถ้าอยากจะใช้1.5 ล้านกล้าไหมลูกหมีก็เคยท้าทายไปแล้วว่าเมื่อต้นเดือนพฤศจิกา1.5 ล้านก็ไม่จ่ายแต่แบบ คือในสิ่งที่ลูกหมีมองอย่างนี้ค่ะมันอยู่ที่สมองคนอ่ะสร้างภาพอ่ะแล้วก็ อายชาวบ้านที่บอกตัวเองไม่มีเงินอายชาวบ้านที่แบบว่าตัวเองทำพลาดอ่ะแต่ถ้าไม่เกิด ต้องเอายางอายเนี้ยออกไปแล้วก็ค่อยมาขอโทษแล้วก็ทุกอย่างชีวิตมันจะดีขึ้น
ตอนนี้มันเหลืออีกเท่าไรที่พี่ปูต้องคืนพี่
ยอด 2 ล้านไงคะสัญญาเงินกู้คนเราถ้าไม่ติดเงินเรา2 ล้านเขาไม่มาเขียนหรอกว่าติดเงินเราสัญญาเงินกู้มัน2 ล้านแต่เขาอ้างว่า1.5 ล้าน
ตอนนี้ก็ยังไม่มีการคืน
ก็ยังไม่ได้คืนสักบาทเลยทนายกุ้งที่บอกว่าจะได้เงินคนละ1,500กับทนายเดชาที่เขาบอก3,000จะจ่ายเขาก็ไม่จ่ายสัจจะเขาไม่มีเลยอ่ะก็ดีแล้วค่ะ ศาลตัดสินดีแล้วค่ะ2 ปีค่ะติดคุก2 ปีค่ะ
แล้วนี้พี่ได้มีโอกาสได้คุยกับทางด้านของทางพี่หนุ่มทางพวกทนายตุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทางนู้นเขาก็ดำเนินคดีเหมือนกันสภาพจิตใจเขาเป็นยังไงบ้างอะ
อ๋อ ทาง ใช่ คือ โอเคเอาจริงๆเลยนะคะพี่หนุ่มกรรชัยจะถามลูกหมีทุกครั้งเลยว่าพี่ทำอะไรให้เขาวะ
อืม
พี่หนุ่มจะถามพี่ทำอะไรให้เขาลูกหมีก็แบบ พี่ทำหน้าที่พิธีกรอ่ะ มันเหมือนกับว่า มันเหมือนลักษณะ คู่กรณีใครไปแขวะเขาไปผ่านเขาหรือมองอะไรไม่ดีหรืออะไรก็แล้วเขาโกรธหมดมีแต่ความพยาบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะลักษณะมันเป็นอย่างนั้นเหมือนแค้นฝังหุ่น
อื
แต่ถ้าความแค้นยังฝังอยู่ในซวงอยู่ในร่างกายตัวเอง ก็ ทุกอย่างก็เผามอดตัวเขาเองอะค่ะใช่
เพราะว่าตอนที่เขาไปร้องที่สภาพี่หนุ่มก็ไม่สบายด้วย
อา อ๋อค่ะ
ช่วงนั้นทุกคนก็เลยเป็นห่วงสภาพพี่หนุ่มก็เลยถามว่า
ค่ะ
พี่ลูกหมีได้
ได้คุยกับพี่หนุ่มตลอดค่ะเมื่อวานเย็นก็คุยเมื่อกี้ก็โทรหาพี่หนุ่มเรียบร้อยแล้วก็เอาจริงๆเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มเนาะคนทำงานนะคะแล้วก็พี่หนุ่มก็
คุย
ช่วยเหลือประชาชนอะไรบริจาคอะไรมากมายคือมันก็เห็นว่าเขาทำงานน่ะค่ะเขาทำงานถูกก็ว่าไปตามถูกผิดก็ว่าไปตามผิดแต่พี่หนุ่มเขาไม่ได้ไปทำอะไร คู่กรณีนี่คะใช่คู่กรณีอะลองไปดู
จะ
หลังๆสิเขาโพสต์คำพูดอะ ว่าพี่หนุ่มกรรชัยอะด้วยคำไม่สุภาพอะมันหมดความเป็นผู้หญิงอะมันคำมันรุนแรงอะค่ะใช่
สภาพจิตใจพี่หนุ่มตอนนี้ก็
พี่หนุ่มดีขึ้นค่ะก็ทำงานตลอดพี่หนุ่มก็เหมือนค่อนข้างดีใจที่ลูกหมีชนะคดีส่วนทนายตุ๋ยก็ พี่ทนายตุ๋ยก็น่ารักนะคะก็ทำงานให้พี่หนุ่มก็คือเป็นทนายแล้วก็ยังไงเราก็ถือว่าคนเรามันไม่มีใครดี perfect ทุกอย่างหรอกค่ะแต่ว่าเหมือนเดิมค่ะผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกถ้าผิดก็แก้ไข นะคะถ้าถูกก็ดำเนินความดีต่อไปก็ทำงานกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกำลังใจให้คนทำงานค่ะส่วนคนที่ ผิดพลาดก็ต้องชดใช้กรรมกันไป